คณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ ได้แจ้งเวียนหนังสือด่วนที่สุด ว หกแปดหนึ่ง ลงวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรื่องระยะเวลาในการตรวจรับพัสดุตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่มาและเหตุผล ตามระเบียบข้อ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า และข้อ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก กำหนดให้ตรวจรับพัสดุให้เสร็จสิ้นโดยเร็วที่สุด โดยไม่ได้กำหนดระยะเวลาชัดเจน ทำให้การตรวจรับในหลายโครงการล่าช้า ส่งผลให้การเบิกจ่ายเงินของหน่วยงานของรัฐล่าช้าตามไปด้วย เพื่อให้หน่วยงานของรัฐมีแนวปฏิบัติในการตรวจรับพัสดุ สามารถเบิกจ่ายเงินให้กับคู่สัญญาได้อย่างรวดเร็ว และการดำเนินการเป็นไปตามกฎหมาย และระเบียบที่เกี่ยวข้อง คณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐ จึงอาศัยอำนาจตามพระราชบัญญัติจัดซื้อจัดจ้าง มาตรา ยี่สิบสี่ วรรคหนึ่ง อนุ หก ประกอบมาตรา ยี่สิบเก้า วรรคหนึ่ง อนุ เจ็ด และระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ การกำหนดระยะเวลาในการตรวจรับพัสดุ โดยให้ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง งานจัดซื้อจัดจ้างที่ไม่ใช่งานจ้างก่อสร้าง กำหนดระยะเวลาในการตรวจรับพัสดุ สัญญามีงวดงานเดียว คณะกรรมการตรวจรับพัสดุภายใน ห้า วันทำการ นับจากวันที่ส่งมอบพัสดุ สัญญามีหลายงวดงาน ตรวจรับระหว่างงวด ภายใน สาม วันทำการ นับจากวันที่ส่งมอบพัสดุ และตรวจรับงวดสุดท้าย ภายใน ห้า วันทำการ นับจากวันที่ส่งมอบพัสดุ สอง งานจ้างก่อสร้าง กำหนดระยะเวลาในการตรวจรับพัสดุดังนี้ สองจุดหนึ่ง งานจ้างก่อสร้างแบบราคาเหมารวม ล่ำซำ ทุกราคาค่างาน ผู้ควบคุมงานตรวจรับระหว่างงวด และงวดสุดท้ายภายใน สาม วันทำการ นับจากวันที่ส่งมอบพัสดุ คณะกรรมการตรวจรับพัสดุ ตรวจรับระหว่างงวด ภายใน สาม วันทำการ นับจากวันที่ส่งมอบพัสดุ และตรวจรับงวดสุดท้าย ภายใน ห้า วันทำการ นับจากวันที่ส่งมอบพัสดุ สองจุดสอง งานจ้างก่อสร้างแบบราคาต่อหน่วย Unit Cost ระยะเวลาในการตรวจรับพัสดุขึ้นอยู่กับราคาค่างานตามตาราง การดำเนินการหลังการตรวจรับพัสดุ คณะกรรมการตรวจรับพัสดุ จัดทำรายงานเสนอหัวหน้าหน่วยงานของรัฐ หรือผู้ได้รับมอบอำนาจ ภายใน สอง วันทำการ นับจากวันตรวจรับพัสดุ เจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูลการตรวจรับพัสดุในระบบ อี จี พี ตามกระบวนการจัดซื้อจัดจ้าง จนถึงการบริหารสัญญา ภายในวันที่ได้ดำเนินการจริง หากคณะกรรมการตรวจรับพัสดุหรือผู้ควบคุมงาน มีเหตุผลความจำเป็น ไม่อาจดำเนินการได้ภายในระยะเวลาดังกล่าว ให้ขอขยายระยะเวลาในการดำเนินการ ต่อหัวหน้าหน่วยงานของรัฐต่อไป สำหรับการกำหนดระยะเวลาในการตรวจรับพัสดุตามข้อ หนึ่ง และข้อ สอง ให้ใช้บังคับเฉพาะการจัดซื้อจัดจ้าง ตามหมวด หก แห่งพระราชบัญญัติจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ เท่านั้น